เอาละครับกราบสวัสดีผมมาพบกันแล้วผมรับนิยายระบบคัดลอกปัจจุบันนะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1329 ถึงตอนที่ 1330 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนี้ดีกว่าครับ ในตอนเริ่มต้นของกระสู้มันได้มีบุตรแห่งจักรแต่10 คนได้ถูกสังหารลงไปซึ่งมันก็ทำให้เราบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นที่กำลังเฝ้าดูอยู่ต่างก็ตกตะลึงและยังมีบุตรแห่งจักรบางส่วนที่เดินทางมาจากอาณาจักรทวยเทพสวรรค์พวกเขานั้นได้ทำการซ่อนตัวอยู่ในโลกโบราณต้องห้ามแต่ในตอนที่บุตรอาณาจักรเทียนดินและเย่เทียนทำการต่อสู้กันพวกเขาเข้ามาสังเกตการการต่อสู้อย่างลับๆเช่นกันพวกเขาก็คิดว่าบุตรอาณาจักรเทียนดินก็คงจะสามารถทำลายโลกมนุษย์และสังหารเย่เทียนได้อย่างง่ายดายแต่โดยไม่คาดคิดเย่เทียนก็ทำการสังหารบุตรอาณาจักรเทียนดินและคนอื่นได้อย่างง่ายดายและจะแสดงให้เห็นถึงพลังการต่อสู้ที่ยงโคพันของเขานี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วมันมีการดำรงอยู่ที่ใหญ่เช่นนี้ที่กำเนิดขึ้นในอาณาจักรเตาซานได้อย่างไรบรรพบุรุษอาณาจักรของอาณาจักรทวยเทพสวรรค์ถึงกับตัวซานเดิมทีเขาต้องการที่จะพึ่งพาความแข็งในนามของบุตรอาณาจักรเพื่อที่สร้างก่อรังในโลกโบราณต้องห้ามแต่ตอนนี้เมื่อเขาได้เห็นความแข็งของเย่เทียนแล้วเขาถึงกับล้มเลิกความคิดนั้นไปและรู้สึกท้อแท้ในทันทีณที่ห่างไกลปรมาจารย์แห่งขุนเขาเฟิงซาปรมาจารย์แห่งขุนเขาดาฮามินและปรมาจารย์แห่งขุนเขามอนเตเนโกพวกเขาทั้งสามนั้นล้วนแต่ตกตะลึงเพราะความแข็งของพวกเขานั้นได้กว่าบุตรอาณาจักรเทียนดินไปอย่างมากแม้ว่าบุตรอาณาจักรเทียนดินจะไม่ใช่บุตรอาณาจักรระดับสูงสุดที่เป็นผู้ครอง10 อันดับแรกของอาณาจักรทวยเทพสวรรค์แต่ด้วยความแข็งของเขานั้นมันก็ยังพอแล้วที่จะสามารถติด 20 อันดับแรกได้อย่างแน่นอนและจำนวนของบุตรอาณาจักรระดับสูงสุดภายในอาณาจักรทวยเทพสวรรค์นั้นพวกเขาก็มีเพียง 50-60 คนเท่านั้นดังนั้นจึงไม่ได้เอาแน่เลยถ้าติดอยู่ใน 20 อันดับแรกแต่บุตรอาณาจักรที่สปรังดังบุตรอาณาจักรเทียนดินกับถูกเย่เทียนสังหารลงในทันทีมันช่างเป็นพลังที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้ข้าเข้าใจแล้วปรมาจารย์แห่งขุนเขาดาฮามินได้กล่าวออกมาเดิมทีเขาก็ได้คิดว่าเย่เทียนคงจะสามารถต่อต้านบุตรอาณาจักรระดับสูงสุดได้อย่างแน่นอนโดยที่เขาจะต้องอาศัยสมบัติลับบางอย่างที่ประตูสิทธิ์แห่งสงครามเป็นผู้มอบให้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขานั้นทำเพียงพึ่งพาความแข็งของตัวเองเท่านั้นหลังจากที่เทียนทำการรวบรวมสมบัติของพระรุณอาจักรที่เขาเพิ่งจะสังหารไปเสร็จสิ้นแล้วเขาได้หันหลังได้กลับไปยังโลกมนุษย์และในวันต่อมาโลกโบราณต้องห้ามก็ดูสงบเงียบไปอย่างมากและไม่มีใครที่สร้างปัญหาขึ้นมาและแม้แต่ผู้ตนในขอบเขตบุตรอาณาจักรที่เดินทางมาจากอาณาจักรเวเทพคนใหม่พวกเขาก็ยังไม่กล้าที่สร้างปัญหาใดๆและแม้แต่การมาถึงของบุตรอาณาจักรระดับสูงสุดพวกเขาก็ยังไม่ต้องการที่จะยั่วยุเย่เทียนให้ตื่นขึ้นยกตัวอย่างเช่น บรรพบุรุษแห่งจักรจินยูที่มีพลังใกล้เคียงกับบุตรแห่งจักรเทียนดินเขาได้รู้ข้อมูลมาว่าเย่เทียนสามารถสังหารบุตรแห่งจักรเทียนดินได้อย่างง่ายดายถึงแม้เขานั้นจะโกรธขึ้นมาแต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อยู่ดีเพราะเขารู้แล้วว่าบรรพบุรุษแห่งจักรเทียนดินนั้นได้ตกตายภายใต้น้ำมือของเย่เทียนและเขายังถูกสังหารได้ด้วยกระบวนท่าดีโดยแทบจะไม่สามารถต่อต้านใดๆได้แม้ว่าเขาจะคิดว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นแข็งแกร่งมากกว่าบุตรแห่งจักรเทียนดินแต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขาที่มีอยู่อย่างจำกัดเขาจะกล้ายั่วยุเย่เทียนอย่างไรนั่นมันไม่ใช่การโดนหาที่ตายอย่างนั้นเลยในชั่วพริบตาเวลาก็ได้ผ่านไปอีกล้านปีมันได้มีบุตรแห่งจักรจากทวยเทพสวรรค์เดินทางมาที่โลกโบราณต้องห้ามมากเรื่อยๆและพวกเขาได้ใช้โลกโบราณต้องห้ามเพื่อเป็นพิกัดในการติดต่อกับผู้คนภายในจากทวยเทพสวรรค์ดังนั้นหลังจากผ่านไป10 ล้านปีเรามหาอำนาจดินน่าสะพรึงกลัวจำนวนมากภายในจากทวยเทพสวรรค์จึงได้เดินทางมายังโลกโบราณต้องห้ามแต่เย่เทียนก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับบุตรแห่จักรและบรรพบุรุษที่เต่าของอาณาจักรทวยเทพสวรรค์มากนักและเย่เทียนก็ไปว่าเขาเข้าสู่โลกโบราณต้องห้ามเช่นกันดังนั้นบุตรแห่จักรเหล่านี้จึงค่อยเข้ามาตั้งรกรากภายในโลกโบราณต้องห้ามซึ่งพวกเขาได้ทำการก่อตั้งกอรังมากมายและทำการคัดเลือกสาวกเพื่อที่จะขยายกอรังของพวกเขาออกไปจะเห็นได้ชัดว่าการที่พวกเขาทำแบบนี้มันก็แปลว่าพวกเขาจะตั้งถิ่นฐานในที่นี้ในอนาคตและจะใช้ที่นี้เป็นบ้านของพวกเขาเพราะสำหรับอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์แล้วมันแทบจะเป็นไปได้สำหรับพวกเขาที่จะเดินทางย้อนกลับไปแต่ก็แน่นอนว่าเป้าหมายของบทอาณาจักรระดับสูงสุดตอนนั้นชัดเจนไปอย่างมากมันก็คือสมบัติลึกลับชิ้นนั้นที่บุตรแห่จักรทะเลหอไหครอบครองนั่นเองดังนั้นในเวลานี้พระราชวังจาพัฒน์แห่งสวรรค์จึงได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดจากพวกเขาทีละกอรังแต่ก็น่าเสียดายที่พวกเขาไม่พบการมีอยู่ของบุตรแห่จักรทะเลหอไหไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะบุกทะลวงเข้าไปในพระราชวังจาพัฒน์แห่งสวรรค์มานานแล้วและในวันนี้ร่างกายสิทธิ์ความเป็นทันและความตาของเย่ทีจากเมื่อก่อนที่ในขอบเขตขั้นปลายในขอบเขตขั้นสูงแต่ตอนนี้มันได้เดินทางมาจากจุดสูงสุดในขอบเขตขั้นสูงเป็นที่ไปแล้วและเหลือเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นที่มันจะยกระดับไปสู่ขอบเขตความรุนแรงของร่างกายสิทธิ์ที่แท้จริงส่วนความก้าวหน้าของทักษะศักดิ์สิทธิ์มันก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกันดังนั้นความแข็งแกร่งของเย่เทียนจึงได้เพิ่มขึ้นแต่ก็น่าเสียดายที่ความแข็งแกร่งของทักษะศักดิ์สิทธิ์นั้นดูในระดับปานกลางเพราะมันเป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่จะปรับปรุงในขอบเขตระดับสูงทักษะสิทธิ์ตามมิติของเรายังไม่สามารถสัมผัสถึงต้นไม้สิทธิ์แห่งข้องป่าได้เลยดูเหมือนว่ามันต้องใช้เวลาอีกสักพักก่อนที่ผลไม้สิทธิ์จะเติบโตอย่างเต็มที่และเราก็คงจะทำได้แต่รอต่อไป เย่เทียนดูว่าบุตรอาณาจักรทะเลหอไหนั้นอยู่ในที่แห่งใดดังนั้นเขาจึงไม่ได้รีบร้อนแต่สำหรับบทอาณาจักรระดับสูงสุดคนอื่นพวกเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปอย่างมากและในวันนี้ตอนบุตรอาณาจักรระดับสูงที่เดินทางมาจากอาณาจักรทวยเทพสวรรค์ก็ได้จัดตั้งการประชุมขึ้นมาและการประชุมในครั้งนี้มันก็มีบุตรอาณาจักรระดับสูงสุด5คนเป็นผู้นำในการประชุมบรรพบุตรอาณาจักรระดับสูงสุดทั้ง5คนตอนนี้พวกเขาไม่ใช่ผู้ตนธรรมดาเพราะพวกเขาแข็งแกร่งมากกว่าบุตรอาณาจักรแทนดินไปอย่างมากและพวกเขาก็คือปราจารย์ทั้ง5แห่งอาณาจักรทวยเทพสวรรค์นั่นเองและพวกเขานั้นก็มีชื่อว่าบรรพบุรุษอาณาจักรมังกรแดงบรรพบุรุษอาณาจักรว่านเรินบรรพบุรุษอาณาจักรอาทิตย์บรรพบุรุษอาณาจักรเทียนซาและบุตรอาณาจักรสักยมุนีสถานะของบุตรอาณาจักรทั้ง5คนนี้สูงกว่าบุตรอาณาจักรระดับทั่วไปไปอย่างมากและพวกเขาจึงมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำในการประชุมดังกล่าวและในตอนเริ่มต้นของการประชุมบรรพบุรุษอาณาจักรมังกรแดงก็ได้กล่าวออกมาว่าบรรพบุรุษอาณาจักรทะเลหอไหนั้นได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาไม่อยู่ในพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์แต่ตอนนี้พวกเราได้ทำการตามหาเขามานานมากแล้วแต่พวกเราก็ยังไม่ค้นพบการมีอยู่ของบุตรอาณาจักรทะเลหอไหได้เลยดังนั้นพวกเราจะไม่ทำการทนรออีกต่อไปก่อนที่จะรอนานเกินไปมันก็ไม่ช่วยให้อะไรมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นข้าขอแนะนำว่าให้พวกเราทำการจับกุมบุตรอาณาจักรเครื่องกั้นของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ในทันทีและบังคับให้พวกเขาทำการค้นหาที่อยู่ของบุตรอาณาจักรทะเลหอไหแต่ถ้าหากพวกเขาไม่กล่าวออกมาพวกเราก็จะทำการสังหารพวกเขาในทันทีข้าก็เห็นด้วยกับความคิดนี้มันไม่มีทางที่บุตรอาณาจักรทะเลหอไหจะไม่ออกมาข้าขอเสนอให้จับผู้ตนภายในพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์และทำการสอบปากคำหาที่อยู่ของบุตรอาณาจักรทะเลหอไหแต่ถ้าพวกเขาไม่รู้จริงๆเราก็ใช้พวกเขาในการข่มขู่ให้พระบุตรอาณาจักรทะเลหอไหให้ออกมาบรรพบุตรอาณาจักรอาร์ติกได้กล่าวแนะนำแล้วถ้าหากบุตรอาณาจักรทะเลหอไหยังไม่ออกมาพวกเราควรจะทำอย่างไรดีบุตรอาณาจักรเทียนซาได้กล่าวถามถ้าอย่างนั้นก็ทำลายพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ซะบรรพบุตรอาณาจักรสักยมุนีได้กล่าวมาอย่างเย็นชาหลังจากที่ทำการพูดคุยกันเสร็จสิ้นแล้วในที่สุดบุตรอาณาจักรเหล่านี้ก็พร้อมที่จะโจมตีพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ในอดีตแม้ว่าบุตรอาณาจักรเรียวไห่จะทำการหลบหนีไปยังที่แห่งใดการกระทำของเขาทั้งหมดก็อยู่ภายใต้การจ้องมองของพวกเขาทั้งหมดแต่ตอนนี้บุตรอาณาจักรเรียวไห่นั้นได้ทำการรอดพ้นสายตาของพวกเขาไปแล้วและพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหาที่อยู่ของเขาได้ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะทำวิธีแบบนี้และยิ่งไปกว่านั้นด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาพวกเขาก็สามารถกวาดล้างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้อย่างง่ายดายและในวันนี้ณภายนอกของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์มันก็ได้มีเหล่าบุตรอาณาจักรเดินทางลงมาในเวลานี้สีหน้าของอาจารย์เงินมังกรและปรมาจารย์เทพฟ้าเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากพวกเขาทั้งสองนั้นต่างก็รู้สึกหวาดกลัวในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แม้เย่เทียนจะบุกรุกเข้ามาที่พระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์แต่เย่เทียนก็ไม่ได้สังหารพวกเขาแต่สำหรับบุตรอาณาจักรกลุ่มนี้มันแตกต่างออกไป พวกเขานั้นจะไม่ใจอ่อนอย่างแน่นอนย้อนกลับไปในตอนนั้นในตอนที่พวกเขาได้ส่งบุตรอาณาจักรระดับสูง3คนมาทำลายอาณาจักรทวยเทพสวรรค์ทั้งหมดนี้ก็เป็นความตั้งใจของพวกเขาทั้งหมดและในตอนนี้พวกเขาเดินทางมาที่พระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์แล้วซึ่งการมาถึงในครั้งนี้มันเป็นวิกฤตไปอย่างมากสำหรับพวกเขาและเมื่อต้องเผชิญหน้ากับบทอาณาจักรกลุ่มนี้พระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็คงจะไม่สามารถต้านทานได้อย่างแน่นอนหนีเร็วเข้าปรมาจารย์เงามังกรและคนอื่นได้ทำการเปิดรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่เพื่อทำการครอบคลุมบริเวณของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ในทันทีแต่ค่ายกลขนาดใหญ่เหล่านี้ก็ได้ไปโจแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของมันก็คือทำการปิดกั้นการรับรู้ของบุตรอาณาจักรเหล่านี้แต่นั้นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นจำนวนมากก็ได้ทำการฉีกกระชากช่องมิติเพื่อทำการหลบหนีออกไปแต่มันก็มีผู้ตนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถหลบหนีไปได้จุดหมายปลายทางของพวกเขาก็คือหอคอยแห่งการต่อสู้ตราบใดที่พวกเขาสามารถหลบหนีเข้าไปในหอคอยแห่งการต่อสู้ได้พวกเขานั้นก็จะถือว่าปลอดภัยสำหรับสาวกระดับอ่อนแอของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์พวกเขาคงจะไม่สามารถที่จะปกป้องได้แต่อย่างไรก็ตามปรมาจารย์เงามังกรก็ได้นำผู้ตนระดับสูงออกมาจากโลกโบราณต้องห้ามก่อนแล้วและพวกเขาก็ได้ทำการซ่อนตัวอยู่ดวงดาวต่างๆในจักรเตาซาทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้พระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ไม่ล่มสลายในวันนี้สำหรับปรมาจารย์เงามังกรและปรมาจารย์เทฟ้าพวกเขาไม่ใช่คนโง่พวกเขาได้ทำการจัดเตรียมกลยุทธ์ต่างๆตั้งแต่ในตอนที่เทียนทำการบุกรุกพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์แล้วและพวกเขาก็ไม่แจ้งให้บุตรอาณาจักรเรือให้ทราบด้วยซ้ำพวกเขาได้ทำการตัดสินใจที่จะทำเช่นนี้เองแต่ในตัวตนของปรมาจารย์มังกรและปรมาจารย์เทฟ้าที่ในพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นมันจะเป็นเพียงร่างอวตารเท่านั้นตู้มรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่ของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้ถูกเราบุตรอาณาจักรทำการฉีกกระชากออกจากการจากนั้นพวกเขาก็ทำการปิดกั้นผู้คนจำนวนมากของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ในทันทีซึ่งผู้ตนส่วนใหญ่นั้นได้ถูกปิดกั้นและมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถหลบหนีไปได้อันที่จริงที่พวกเขาสามารถหลบหนีไปได้นั้นมันก็เป็นเพราะบุตรอาณาจักรเหล่านี้ขี้เกียจเกินไปที่จะได้ตามเพราะพวกมันทั้งหมดได้ทำการจับกุมบุคคลสำคัญบางคนได้แล้วยกเว้นปรมาจารย์เทฟ้าและปรมาจารย์มังกรมันไม่ได้มีบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นคนใดที่สามารถหลบหนีออกไปได้เลยเพราะพวกเขานั้นได้ทำการถูกปิดกั้นทั้งหมดบุตรอาณาจักรเรียวหายอยู่ในที่แห่งใดบุตรอาณาจักรเทียนซานได้ทำการสบักคาปรมาจารย์แห่งพระราชวังคนหนึ่งข้าไม่รู้จริงๆปรมาจารย์แห่งพระราชวังผู้นี้ได้ทำการตอบกลับภายใต้คำถามของบุตรอาณาจักรหลายคนที่ต่างก็สอบปากคำครั้งแล้วครั้งเล่าปรมาจารย์แห่งพระราชวังตอนนี้ก็ยังคงตอบว่าพวกเขานั้นไม่รู้จริงๆดังนั้นบุตรอาณาจักรตอนนี้จึงได้เริ่มทรมานบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นตอนนี้โดยใช้วิธีการที่โหดร้ายที่สุดและในที่สุดบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นบางคนก็ไม่สามารถที่จะทนได้ต่อไปพวกเราไม่รู้จริงๆมีเพียงปรมาจารย์แห่งพระราชวังสองคนเท่านั้นก็คือปรมาจารย์มังกรและปรมาจารย์เทฟ้าที่รู้ว่าบุตรอาณาจักรทะเลไฮนั้นอยู่ในที่แห่งใด และยิ่งไปกว่านั้นปรมาจารย์แห่งกฎวิธียังได้บังคับค้นหาจิตวิญญาณของปรมาจารย์ทั้งสองแรงดังนั้นปรมาจารย์แห่งกฎวิถีควรจะรู้เรื่องนี้เช่นกันปรมาจารย์พระราชวังผู้นี้ได้ทำการกล่าวออกมาปรมาจารย์กรรมกรและปรมาจารย์ไฟฟ้าอย่างนั้นหรือบุตรแห่งจักรหลายคนเริ่มมีรอยย่นในใบหน้าของพวกเขาเพราะบุคคลทั้งสองที่กล่าวถึงนั้นพวกมันได้ทำการทิ้งร่างบาตาในพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ส่วนร่างกายหลักไม่ได้อยู่ในที่แห่งนี้และเป็นที่คาดการณ์กันเอาไปว่าพวกมันก็คงจะอยู่ในหอคอยแห่งการต่อสู้ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะจับกลุ่มพวกเขาทั้งสองได้อย่างแน่นอนพวกเขาทั้งหมดนั้นต่างก็เป็นบุตรแห่งจักรถ้าพวกเขาเข้าสู่หอคอยแห่งการต่อสู้พวกเขาก็จะเข้าสู่พื้นที่สำหรับบุตรแห่งจักรเช่นกันและยิ่งไปกว่านั้นนอกจากสนามประลองของการต่อสู้แรงภายในหอคอยแห่งการต่อสู้มันก็ไม่สามารถที่จะฆ่าผู้ตนคนอื่นได้เพราะการสังหารในที่นั้นมันได้ประโยชน์ดังนั้นตราบใดที่พระอาจารย์กรรมกรและพระอาจารย์ไฟฟ้าไม่ได้ออกมามันก็คงจะไม่มีอะไรที่พวกเขาจะสามารถทำได้ในเวลานี้พวกเจ้าจงได้ประกาศออกไปถ้าหากบุตรอาณาจักรเรียวไห่ไม่ได้ออกมาในเวลานี้พวกเราจะทำการสังหารผู้ตนทั้งหมดในพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์และยิ่งไปกว่านั้นลูกชายของเขาซึ่งเป็นปราจารย์พระราชวังไปฮูจะต้องตายอย่างแน่นอนในวันนี้บุตรอาณาจักรระดับสูงสุดทั้งห้าได้ทำการประกาศออกไปทันใดนั้นบุตรอาณาจักรภายใต้คำสั่งของพวกเขาจึงเริ่มวิจารณ์กระจายข้อมูลออกไปอย่างรวดเร็วซึ่งมันกระตุ้นให้เกิดความตกใจไปอย่างมากกับกอรังจำนวนในวัยรุ่นในโลกโบราณต้องห้ามในทันทีพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ที่เคยเป็นถึงกอรังอันดับหนึ่งในโลกโบราณต้องห้ามแต่หลังจากที่ผ่านไปเพียงไม่นานกอรังของพวกเขากลับจะถูกทำลายร้างแล้วทุกอย่างนั้นดูเปลี่ยนไปรวดเร็วไปอย่างมากในโลกของมนุษย์โอยังเจเอ๋อที่ทำการขอร้องเย่เทียนอีกครั้งเพราะปราจารย์เจิ้นบูได้ถูกจับกุมเช่นกันและถ้าเย่เทียนไม่ทำการช่วยเหลือปราจารย์เจิ้นบูก็คงจะตกตายอย่างแน่นอนเย่เทียนเองก็เห็นด้วยและเขาจึงได้ส่งร่างประธานของเขาไปยังซากปรักพังของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ซึ่งบุตรอาณาจักรเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ในที่นี้และไม่ได้จากไปและเมื่อเย่เทียนเดินทางมาถึงมันก็ดึงดูดความสนใจของบุตรอาณาจักรหลายคนปราจารย์แห่งกฎวิธีอย่างนั้นหรือบุตรอาณาจักรระดับสูงสุดทั้งห้าพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะระมัดระวังเล็กน้อยเกี่ยวกับการมาถึงของเย่เทียนไม่ว่านี่จะเป็นเพียงร่างประธานเท่านั้นแต่พวกเขาก็กลัวว่าเย่เทียนจะทำอะไรบางอย่างและพวกเขาจึงเตรียมที่จะทำการต่อสู้ตลอดเวลาข้าไม่ได้เดินทางมาในที่แห่งนี้เพื่อที่จะทำการต่อสู้หรอกนะข้าแค่เดินทางมาขอใครสักคนเท่านั้นเย่เทียนได้ทำการกล่าวออกมาปรมาจารย์แห่งกฎวิถีท่านต้องการผู้ใดการบุตรอาณาจักรมังกรแดงได้ทำการสอบถามข้าต้องการขอปรมาจารย์เจิ้นวูเย่เทียนได้ทำการกล่าวออกมาปรมาจารย์แห่งกฎวิถีท่านต้องการตัวปรมาจารย์เจิ้นวูไปทำอะไรกันบุตรอาณาจักรซันเทียนอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมากแต่เขาก็ยังไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงของเย่เทียนในทันทีปรมาจารย์เจิ้นวูนั้นเป็นผู้ใต้บังคับบัญชากับเพื่อนของข้าโอยังจือเขานั้นถือเป็นสายลับในพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ดังนั้นสถานะของเขาในพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์จึงไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกันกับบุตรอาณาจักรเดียวฮาไฮส่งเขามาให้ข้าไม่เช่นนั้นข้าจะนำตัวเขาออกมาด้วยกำลังของข้าเองเย่เทียนที่ทำการกระหม่อมคูออกมาเจ้ากล้า เราบุตรอาณาจักรหลายคนรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากแต่พวกเขาก็ได้ถูกห้ามปรามโดยบุตรอาณาจักรระดับสูงสุดทั้ง5คนเอาละข้าจะส่งมอบเขาให้กับท่านบุตรอาณาจักรมังกรแดงได้ทำการหารือกับบุตรอาณาจักรอีก5คนและเลือกที่จะตัดสินใจเช่นดีพวกเขายังคงอยู่ในความสัมพันธ์แบบร่วมมือกันในเวลานี้ดังนั้นความคิดของพวกเขาจึงจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่เช่นนั้นถ้าหากความร่วมมือของพวกเขาล้มเหลวมันก็แปลว่าพวกเขานั้นจะทำการแข่งขันกันเองอย่างแน่นอนและพวกเขาก็ไม่อยากให้เย่เทียนเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเย่เทียนที่รู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของบทอาณาจักรเรียวไฮแล้วแต่เขายังไม่ได้เดินทางไปหาบทอาณาจักรเรียวไฮบางทีเขาก็อาจจะไม่สนใจสมบัติลึกลับนั้นถ้าหากตัวตนของอาจารย์เจิ้นวูทำให้พวกเขามีคู่แข่งเพิ่มอีกหนึ่งคนมันก็ไม่ใช่เรื่องดีปราจารย์เจิ้นวูเจ้านั้นเป็นคนทรยศใครจะรู้ว่าเจ้านั้นเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของโอหยางเจอแม่น่าแปลกใจเลยที่ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับพระราชวังจ่าพัฒน์สวรรค์ของพวกเรารั่วไหลออกไปโดยไม่มีเหตุผลปรมาจารย์กระดึกทับได้กล่าวมาด้วยความโกรธและปรมาจารย์พระราชวังคนอื่นก็ทำการจ้องมองไปที่ปรมาจารย์เจิ้นปูด้วยความโกรธเช่นกันแต่ปรมาจารย์เจิ้นปูก็ไม่ได้สนใจและด้วยตอนนี้ตัวตนเขานั้นได้ถูกเปิดเผยแล้วเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในพระราชวังจ่าพัฒน์แห่งสวรรค์อีกต่อไปหลังจากนั้นบทอาจากรอนนี้ก็ได้ทำการปล่อยตัวปรมาจารย์เจิ้นปูและเขาก็ได้จากไปพร้อมกับเย่เทียขอบคุณปรมาจารย์แห่งกฎวิธีไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าเจ้าไปขอบคุณโอหยางเจอเธอเพราะเธอนั้นต้องการให้ข้าช่วยเหลือเจ้าหลังจากนั้นเย่เทียนก็กลับสู่โลกมนุษย์พร้อมกับปรมาจารย์เจิ้นปูในเวลานี้ปรมาจารย์เจิ้นปูไม่ได้มีที่ไปเพราะนั้นเขาจึงทำได้เพียงแต่อยู่ในโลกมนุษย์ชั่วคราวเท่านั้นและเมื่อเวลาผ่านไปบบุตรอาณาจักรเรียวไฮก็ยังไม่ได้ปรากฏตัวมันนั้นจะทำให้บุตรอาณาจักรเรานั้นโกรธไปอย่างมากได้ทำการตัดหัวบุตรอาณาจักรกึ่งขั้นจำนวนมากและเหล่าสาวกในขอบเขตบุตรอาณาจักรจำนวนมากเช่นกันในพื้นที่พิเศษของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามของป่าบำบุตรอาณาจักรเรียวไฮนั้นได้รับข้อความมาจากปราจารย์กรรมกรและคนอื่นแล้วแต่เขาไม่กล้าที่จะออกไปเพราะเมื่อเขาออกไปจากมิติแห่งดีตัวตนของเขาก็อาจจะถูกเปิดเผยและแม้แต่ชีวิตของเขาก็อาจจะจบสิ้นก็เป็นไปได้ดังนั้นเขาจึงไม่แยแสมากนักเมื่อรู้ว่าบุตรอาณาจักรกึ่งขั้นและบุตรให้เต่าจำนวนมากของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ได้ถูกจับกุมแม้แต่ตัวตนของอาจารย์ไปหูที่เป็นลูกชายของเขาเขานั้นก็รู้สึกโกรธแค้นเช่นกันแต่เขาก็ทำได้เพียงอดกลั้นเท่านั้นสำหรับคนอย่างเขาที่แสวงหาความแข็งแกร่งเป็นเรื่องใหญ่ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะมีลูกชายขึ้นในอนาคตสำหรับที่จะยกระดับเข้าสู่ขอบเขตที่สูงกว่าเขาสามารถเสียสละทุกอย่างได้บำบุตรแห่จากมังกรแดงบำบุตรแห่จากเทียนฟ้าบำบุตรแห่จากอาร์กติกบำบุตรแห่จากวารินและบุตรแห่จากชายาเมื่อใดก็ตามที่ข้าสามารถขัดเกลาปรมาสิทธิ์แห่งความป่าได้สำเร็จและความแข็งแกร่งของข้าก็จะยกระดับกลายเป็นบุตรแห่จากผู้แข็งสุดเมื่อถึงเวลานั้นพวกเจ้าทุกคนจะต้องตายอย่างแน่นอนบำบุตรแห่จากเรียวไหได้ทำการสาบานหลังจากนั้นไม่นานเมื่อเห็นว่าบุตรแห่จากเรียวไหไม่ได้ปรากฏตัวออกมาบบุตรแห่จากมังกรแดงที่ทำการสังหารผู้ตนทุกคนภายในพระราชวังจ่าพัดแห่งสวรรค์ในทันทีเพราะท้ายที่สุดแล้วมันทำให้พวกเขาโกรธไปอย่างมากและการที่จะเก็บผู้ตนเหล่านี้ไว้ก็ไม่มีประโยชน์ดังนั้นพวกเขาจะทำการสังหารพวกมันทั้งหมด และยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังได้ส่งบุตรอาณาจักรบางคนไปทำการรอคอยอยู่ที่นอกหอคอยแห่งการต่อสู้เพื่อรอให้ปราจารย์มังกรและปราจารย์ไฟฟ้าเดินทางออกมาแต่ก็น่าเสียดายที่ปราจารย์มังกรและปราจารย์ไฟฟ้านั้นพวกเขาไม่ใช่คนโง่จึงเลือกที่จะไม่เดินทางออกมาเลยเพียงชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไปอีก4 ล้านปีและในวันนี้บุตรอาณาจักรเรียวไฮนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากเพราะผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งว่างเปล่ากำลังจะเติบโตจะเต็มที่ในอีกไม่กี่ร้อยปีต่อไปฮ่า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 เราบุตรอาณาจักรคนอื่นยังคงตามหาตัวตนของเราอยู่แต่พวกเขานั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งว่างเปล่าเลยแต่เมื่อใดก็ตามที่ข้าทำการขัดเกลาผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งว่างเปล่าพวกเขาก็อาจจะรับรู้ออร่าของผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งว่างเปล่าก็เป็นไปได้แต่มันก็สายเกินไปแล้วในเวลานั้นบรรพบุรุษอาณาจักรเรียวไฮได้กล่าวมาอย่างอดทนและในเวลาเดียวกันเย่เทียนก็ได้ใช้ทักษะดาบมิติเพื่อทำการรับรู้การมีอยู่ของผลไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งว่างเปล่านั่นเองตู้มเย่เทียนสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วและเขาจะสามารถสัมผัสถึงช่องมิติพิเศษอีกด้วยในที่สุดก็เจอแล้วเย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากในเวลานี้เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในตอนหน้าดีกว่านะครับเมื่อเทียนนั้นจะทำการจัดการอะไรกับเรื่องนี้นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยนี่ด้วยครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับของครับ